เราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ ขั้นตอนไปซ้ำๆเลยนะคะ เราเรียงตัวอักษรตามที่เราเขียนเลยนะ เราก็จะเริ่มมองได้เนาะว่าการเขียนเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับที่เราเขียนตัวหนังสือเลยนะคะ ถ้าเกิดหนึ่งแถวนะคะ มันจะมีอยู่ทั้งหมดห้าเม็ดเนาะ เราก็วางแบบนะคะ วิธีการคือเราก็จะใส่ลูกปัดลงไปข้างใต้ค่ะ แล้วก็สอดเข็มกลับมาข้างบนนะคะ เราก็จะเย็บแบบนี้นะคะ เข้าไปเรื่อยๆนะคะ จนครบตัวหนังสือที่เราต้องการนะคะ เห็นไหมคะว่าเริ่มขึ้นเป็นตัว C H I A N G แล้วอ่าแบบนี้นะคะ แล้วก็ในระหว่างตัวตัวหนังสือแต่ละตัวเนี่ยเมย์ก็จะใส่สีน้ำเงินเต็มไปทั้งแถวนะคะ โอเค ตัว M ก็เริ่มมาแล้วนะลูกค้า แล้วก็บางทีนะคะ เข็มมันจะติดเราก็สามารถใช้ครีมนะคะ ในการช่วยดึงได้นะคะ เพื่อให้ตัวลูกปัดเนี่ยมันสามารถเข็มสามารถออกมาจากลูกปัดได้นะคะ โอเค นี่เราก็ใกล้จะจบตัว I แล้วนะคะ แล้วก็พอจบขั้นตอนนี้นะคะ เป็นตัวหนังสือเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเพื่อความสวยงามนะคะ เราก็จะเอาลูกปัดสี